สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของนาดินเหนียวนะครับ ซึ่งใช้ในการปลูกข้าวเนี่ยได้ผลผลิตดี แล้วก็ได้ผลผลิตเยอะ กว่านาดินทราย มันจริงหรือเปล่ายังไงแล้วก็ มาดูเหตุผลแล้วก็ มาวิเคราะห์กันนะครับ ซึ่งดินก็เป็นปัจจัย ในการผลิตที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของการทำเกษตรกรรมอย่างพวกนาข้าวอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชไร่ไม่ว่าเป็นพืช ต่างๆทุกชนิดในการทำเกษตร ซึ่งดินจะมีสภาพมีแบ่งออกหลายชนิดก็เป็นดินเหนียวดินร่วนดินทรายดินเหนียวปนร่วนดินเหนียวปนทราย ซึ่งถ้าเป็นที่ดินของเราแล้วเนี่ยเราก็จะต้องยอมรับสภาพนะครับในการที่จะหาประโยชน์จากที่ดินของเราให้ได้มากที่สุด ซึ่งผมก็ได้ บทความนี้มาก็จะขอ อ่านบทความให้ฟังแล้วกันนะครับ ซึ่งดินเหนียว เป็นเนื้อดินที่พบได้มากที่สุดในพื้นที่เกษตรกรรม ของประเทศนะครับเพราะบ้านเรา มีพื้นที่นาข้าวเนี่ยเยอะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นดินเหนียวเกือบ70ล้านไร่คิดเป็นก็ร้อยละ48หรือ 48% นะครับ ของพื้นที่เพาะปลูกทั้งหมดทั่วประเทศนะครับซึ่งเนื้อดินน่ะแบ่งได้3ประเภทที่ใหญ่ก็คือดินเหนียวดินร่วนดินทราย ซึ่งเนื้อดินเกิดจากการรวมตัวกันของตะกอนขนาดเล็กมาก ในดินมีชื่อเรียกว่าอนุภาคดินแบ่งได้3ชนิดตามขนาดคืออนุภาคทราย มีขนาดใหญ่สุดอนุภาคทรายแป้ง ขนาดเล็กกว่าทรายแล้วก็อนุภาคดินเหนียวมีขนาดเล็กที่สุด เมื่ออนุภาคดินทั้ง3ชนิดรวมกัน ก็จะเกิดเป็นเนื้อดินชนิดต่างๆตามสัดส่วนที่ผสมกันครับ เช่นเนื้อทรายมีอนุภาคทราย 80% อนุภาคทรายแป้ง 10% อนุภาคดินเหนียว 10% หรือเนื้อดินร่วนมีอนุภาคทราย 40% อนุภาคทรายแป้ง 40% อนุภาคดินเหนียว 20% ส่วนดินเหนียวมีอนุภาคดินเหนียว 60% อนุภาคทรายแป้ง 20% อนุภาคทราย 20% ทำให้ดินเหนียวมีเนื้อดินที่ละเอียดมากที่สุดนะครับเมื่อดินแห้ง จึงแตกออกเป็นก้อนแข็งมากๆนะครับสังเกตดู ซึ่งส่วนมากก็เอาดินเหนียวมาปั้น มันจะทำให้ได้รูปได้ทรง ถ้าได้รับน้ำหรือความชื้นเนี่ยดินเหนียวก็จะจับตัวกันหนาแน่นแต่มีความยืดหยุ่นสามารถปั้นเป็นรูปทรงต่างๆได้ครับอย่างที่พูดไปข้างต้น ดังนั้นพื้นที่เพาะปลูก ที่เป็นลุ่มต่ำที่เป็นดินเหนียวจึงมักจะมีน้ำท่วมขัง และน้ำก็จะซึมลงดินได้ช้าการระบายน้ำอาจจะไม่ดีนักแต่ว่า ข้อดีคือสะสมธาตุอาหารได้ดี ทำให้ดินเหนียวมีความเหมาะสมที่จะปลูกข้าว เพราะเก็บน้ำได้นานรวมไปถึงพืชสวนชนิดอื่นๆที่ชอบน้ำ พวกเช่นพวกพืชให้ผลก็พวกลำไยลิ้นจี่มะม่วงกล้วยน้ำว้า แต่ถ้าหากเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำท่วมขังเนี่ยการปลูกไม้ผลในดินเหนียวควรจะมีการยกร่องนะครับวันนี้ เนื้อดินมีความสำคัญมากต่อการเจริญเติบโตของพืชและก็การให้ผลผลิต เพราะเนื้อดินมีผลต่อการระบายน้ำอากาศ ซึ่งดินร่วนเนี่ยเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชที่สุดเพราะอุ้มน้ำได้ปานกลางมีการระบายน้ำได้ดีแล้วก็มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ส่วนดินทรายนั้นมันเป็นเนื้อจะหยาบจะอุ้มน้ำได้ไม่ดีดินจะแห้งง่ายและมีธาตุอาหารอยู่น้อยนะครับอันนี้คือส่วนของดินทราย ส่วนของดินเหนียวนะแม้จะอุ้มน้ำได้มากก็จริงแต่ว่าธาตุอาหาร มันก็จะมีอยู่มากเช่นกัน แต่ก็มีข้อเสียที่ระบายน้ำได้ไม่ดีมักจะมีน้ำขังทำให้อากาศไม่พอนี่คือข้อเสียนะครับ ไม่เหมาะกับรากพืชบางชนิดในการหายใจ และยังต้องไถพรวนลำบากเพราะเมื่อดินแห้งจะแข็งมากและเหนียวเมื่อเปียกน้ำน่ะ เวลาถูกน้ำก็จะเหนียวก็จะไถยากครับดังนั้นไม่ว่าพื้นที่ปลูกของเราจะเป็นสภาพดินแบบไหนถ้าหากพืชเติบโตจะให้ผลผลิตได้น้อยเราควร หาทางตรวจสอบคุณภาพของดินนะครับให้รู้สาเหตุเพื่อพิจารณา ว่าระหว่างต้นทุนค่าใช้จ่ายการปรับปรุงเนื้อดินหรือการลอกเปลี่ยน การเลือกเปลี่ยนไปปลูกพืชชนิดอื่นๆเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่าต่อสภาพเนื้อดินที่อยู่กับพื้นที่เราทางเลือกไหนจะให้ความคุ้มค่ากว่ากัน นะครับ นี่ก็คือ รายละเอียดนะครับของเรื่องดิน ซึ่งก็บอกอยู่แล้วดินเหนียวเหมาะที่จะปลูกข้าว ซึ่งมีธาตุอาหารเยอะกว่า มากกว่าดินทรายซึ่งดินทรายก็อุ้มน้ำได้ไม่ดี ก็บางก็ได้พูดไปแล้วก็ในเรื่องของดิน ภาคกลางก็จะมีดินเหนียวเยอะภาคอีสานจะมีดินทรายเยอะ ฉะนั้นก็ต้องทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องปรับปรุงดินนะครับไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวดินทราย นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมครับหวังคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ครับขอบคุณครับ